BMC NEWS พิธีการจดคู่มิตรระหว่างสโมสรโรตารี่ปากเกร็ดนนทบุรี และสโมสรโรตารี่ราชพฤกษ์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ได้มีการจดคู่มิตรระหว่างสโมสรโรตารี่ปากเกร็ดนนทบุรี โดยนายกสโมสรอลิสาจบสมัย และสโมสรโรตารี่ราชพฤกษ์ โดยนายกสโมสรอดุลเวศยาภรณ์ เพื่อร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แก่สาธารณชน ซึ่งหลังจากพิธีการจดคู่มิตรทั้งสองสโมสร ได้ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการมอบอาหาร น้ำดื่ม เครื่องมือแพทย์ ประกอบด้วยชุด พี พี อี เจลล้างมือ หน้ากากอนามัย รถวีลแชร์ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากสโมสรโรตารี่ปากเกร็ดนนทบุรี ประกอบด้วย นายกก่อตั้งคงชัดเดชจันทวิมล อดีตนายกจิรพลชูชาติ อดีตนายกพิมพ์วลัยฉัตรกุลณอยุธยา โรแทเรียนโสภิตาโนนแก้ว จากสโมสรโรตารี่ราชพฤกษ์ประกอบด้วย อดีตนายกพลเรือตรีสุรัตน์สิริวัณนาวี อดีตนายกณัฐสิทธิ์เพชรศรี โรแทเรียนกฤษณพงษ์แดงแสงส่ง โรแทเรียนวารินีหุตายน โรแทเรียนทวีเดชวณิชจินดา โรแทเรียนเสกสรรวัฒนาอาภรณ์ชัย โรแทเรียนนาวาโทชัยสิงขร โรแทเรียนพัชรพัฒน์ศรีสม นอกจากนี้ มูลนิธิร่มเกล้าเยาวชน ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้มอบสมุนไพรตำรับวัดคีรีวงศ์โดยผู้แทนมูลนิธิคุณภูมิรพีอนันทสิงห์ให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า และมอบให้สโมสรโรตารี่ปากเกร็ดนนทบุรี เพื่อขยายผลการช่วยเหลือ ผู้ที่อยู่ในสภาวะเสี่ยง และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาด โดยมีพลเรือตรีหญิง สุพิชาแสงโชติ รองเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ และนาวาเอกหญิงพิมพ์สิริชมานันท์หัวหน้าศูนย์รับบริจาค โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า เป็นผู้รับมอบ